สำหรับใครที่สมัครยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นตะกร้าอย่างนี้นะคะ เราก็กดเข้ามาเลยนะคะ ตะกร้าก็จะมีคำว่า TikTok Shop นะคะ เราก็กดที่ใส่นะคะ แล้วเราก็มากดที่เพิ่มสินค้าของตัวแทนนะคะ แล้วเราก็สามารถนะทุกคนเลือกสินค้าที่เราชอบหรือว่าเป็นตลาดนะคะ อย่างตัวอย่างมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ อันนี้ครูฟ้าก็เลือก ไปเยอะแล้วนะคะ ว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเราขายได้นะคะ มีคนสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ของเรานะคะ หน้าโปรไฟล์ของเรา ส่วนที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มี ตั้งแต่สตางค์ถึงบาทถึง10 บาทหลักร้อยนะคะ เราก็สามารถเลือกสินค้าที่เราจะไป ขายหน้าโปรไฟล์เราได้เลยนะคะ ทุกคน โดยที่เราไม่ต้องลงทุนค่ะทุกคน ก็จะมีนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะ ตามใจเลยเราชอบอันไหนเนี่ยค่ะ เราก็กดเพิ่มไปเลยนะคะ สานี่ค่ะ เพิ่มสินค้าลงเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือเราจะค้นหาสินค้าด้านไหนก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบเลย จะเป็นเสื้อผ้า เนี่ยค่ะ ความงามของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้าเครื่องใช้ในบ้านนะคะ อุปกรณ์เนี่ยค่ะ เราสามารถทุกคน เราสามารถ ใช้ได้หมดเลยนะ เราสามารถเลือกมาเป็นสินค้าหน้าโปรไฟล์เราได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เราอยากเพิ่มเราก็เพิ่มได้เลย ถ้ามีคนสั่งซื้อเราก็จะได้รับประมาณนี้นะคะ ตัวสีแดงคือเป็นยอดที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok นะคะ ส่วนราคาก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ เราก็เพิ่มไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มเยอะๆได้เลยนะคะ เพื่อเราก็กลับมานะ หน้านี้นะคะ ข้อมูลของวันนี้นะคะ มีรายได้ 49 บาท ก็คือครูฟ้าสั่งซื้อสินค้าในราคา 149 บาท ได้ส่วนลด 100 บาท จะได้จ่าย 49 บาท และก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นคืนประมาณ 3 บาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะแจ้งรายละเอียดนะ รายได้ 49 บาท สินค้าที่จำหน่ายลูกค้า 1 คนนะ ถ้าเรามีลูกค้าเยอะเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนค่ะทุกคน ย้อนกลับมานะ ย้อนกลับมา พอเรากลับมาหน้านี้นะทุกคนนี่ไงคะ ก็ จะเป็นสินค้าที่เราเลือกลงนะคะ ก็เราชอบตรงตัวไหนนะคะ ชิ้นไหนที่เราชอบและคิดว่าจะขายได้นะคะ ทุกคนเราก็เลือกมาไว้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ กดที่ใส่แล้วก็เลือกมาไว้เลย เพื่อนๆเราที่เขาเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ เขาเข้ามาที่ตรงตะกร้าตรงนี้นะ เขาก็จะเห็นสินค้าเลย และถ้า เราสั่งซื้อเองหรือเพื่อนเราสั่งซื้อที่ลิงก์โปรไฟล์เรานะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ เนี่ยวิธีการสั่งซื้อเราก็สามารถเห็นไหมคะ ซื้อตอนนี้แต่ของครูฟ้าบัตรโบนัสที่ลด 100 บาทหมดไปแล้วเพราะครูฟ้าใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะสำหรับ คนที่ซื้อใหม่น่าจะได้ลด 100 บาททุกคนนะทุกคน อันนี้ครูฟ้าก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อแล้วก็เราก็กรอกรายละเอียดตามที่ระบบเขาขึ้นมาได้เลยนะทุกคนก็กรอกที่อยู่ เบอร์โทรตามนั้นเลยนะคะ ก็คือการสั่งซื้อเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นกลับมานะทุกคน อันนี้ก็เป็นรายได้ เป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางของ TikTok นะคะ นอกจากเราจะเล่นแบบสนุกสนานแล้วเรายังสามารถนะคะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ง่ายๆนะทุกคน6ขีด6 8ขีดตรงนี้ก็คือ สัญลักษณ์8ขีดตรงนี้ก็คือนะคะ ถ้าหน้าโปรไฟล์ของเราเอง ก็จะเจอ 4 อย่างนะ อย่างช่องครูฟ้านะ ก็จะมี8ขีดค่ะ8ขีดก็คือคลิปทั้งหมดที่เราทำนะคะ ส่วนอันดับ2ก็คือตะกร้าตรงนี้ก็คือช็อปสินค้าที่เราขายนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถมาช็อปสินค้าของเราได้แล้วก็จะมีหัวใจก็คือคลิปที่เรากดหัวใจใจแรกใจหรือเราชอบคลิปไหนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงที่หัวใจตรงนี้ ส่วนใครที่มีกุญแจล็อกแบบนี้ เพราะว่าคลิปเราที่เราซ่อนใช่ไหมคะ ก็จะมีกุญแจแต่ของใครที่ไม่มีเลยก็จะไม่มีนะคะนี่เลยก็เป็นสัญลักษณ์หลักๆของ TikTok นะคะ หรือบางคนจะมีแค่3หรือบางคนยังไม่มีช็อปนะคะ ยังไม่มี TikTok Shop ก็จะมีแค่2นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ช่องของแต่ละคนเลยนะคะครูฟ้าก็ขอให้ทุกคนนะคะ เล่น TikTok สนุกสนานและก็มีรายได้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ